นายธันยพจน์ สายทองอินทร์ วิจัยเรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ชุดเอกสารประกอบการเรียนการสอน รายวิชาการโฆษณาและส่งเสริมการขายในธุรกิจค้าปลีก รหัสวิชา 20211 9003 ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ การจัดการเรียนการสอน สื่อภาพประกอบในหนังสือเรียนไม่เป็นปัจจุบัน เนื้อหาบางส่วนไม่เป็นปัจจุบัน ดังนั้นผู้วิจัยจึงได้จัดทำวิจัยตามวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ชุดประกอบเอกสารการสอน รายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายในธุรกิจค้าปลีก 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ชุดเอกสารประกอบการสอน รายวิชาการโฆษณา และการส่งเสริมการขายในธุรกิจค้าปลีก กรอบแนวคิด ตัวแปรต้น ชุดเอกสารประกอบการสอน รายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขาย รหัสวิชา 202119003 ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ ตัวแปรตาม 1. ผลการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน 2. ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อชุดเอกสารประกอบการสอน ในรายวิชาการโฆษณาและส่งเสริมการขายในธุรกิจค้าปลีก ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 ห้อง 11 สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์จำนวน 38 คน ได้จากการเลือกแบบเจาะจง Purposive Sampling เนื่องจากเป็นที่ปรึกษาร่วม กิจกรรมการเรียนการสอน รูปภาพบรรยากาศในห้องเรียน ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางที่ 1 แสดงค่าความคิดเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิ ค่า IOC และการขอความคิดเห็น 1. ความสอดคล้องเหมาะสมกับหลักสูตร ค่า IOC 1.0 แปลผล มีความเหมาะสม 2. ความสอดคล้องเหมาะสมกับธรรมชาติวิชา 0.4 ต้องปรับปรุง 3. ความสอดคล้องเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน 1.0 มีความเหมาะสม 4. ความสอดคล้องเหมาะสมกับสภาพปัจจุบันและปัญหา 0.6 มีความเหมาะสม 5. ความเหมาะสมต่อกระบวนการพัฒนาผู้เรียน 0.8 มีความเหมาะสม 6. ความเหมาะสมของเนื้อหา 1.0 มีความเหมาะสม 7. ความเหมาะสมของขนาดตัวอักษร 1.0 มีความเหมาะสม 8. ความเหมาะสมของการใช้ภาษา 0.8 มีความเหมาะสม 9. ความเหมาะสมของความสนใจของนักเรียนมี 1.0 มีความเหมาะสม 10. ความเหมาะสมของรูปแบบ 0.6 มีความเหมาะสม ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางที่ 1 แสดงค่าความคิดเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิค่า IOC สรุปได้ว่าจากผู้วิจัยได้นำแบบแสดงความคิดเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิที่มีต่อนวัตกรรมชุดเอกสารประกอบการสอนและวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายในธุรกิจค้าปลีกรหัสวิชา 202119003 ซึ่งผลจากการวิเคราะห์ข้อมูลของผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 5 ท่าน ค่าดัชนีความสอดคล้อง IOC เท่ากับ 0.82 เนื้อหามีความสอดคล้องเหมาะสม เนื่องจาก IOC ค่าดัชนีความสอดคล้องมากกว่า 0.5 ขึ้นไป สามารถนำไปใช้ได้ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางที่ 2 ผลการวิเคราะห์ค่าเฉลี่ยของคะแนนการทำแบบทดสอบ วัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายในธุรกิจค้าปลีก ก่อนและหลังการใช้ชุดเอกสารประกอบการสอน ลำดับที่ 1-38 คะแนนก่อนเรียน คะแนนเฉลี่ย 8.07 คะแนนหลังเรียน 16.97 ความก้าวหน้าของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 8.9 ความก้าวหน้าคิดเป็นร้อยละ 44.47 จากตารางที่ 2 สรุปได้ว่าการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้ชุดเอกสารประกอบการสอน และวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายในธุรกิจค้าปลีก ซึ่งผู้เรียนทุกคนมีคะแนนความก้าวหน้าหลังใช้เอกสารการสอนค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 44.47 ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางที่ 3 การวิเคราะห์ข้อมูลความพึงพอใจของนักเรียน ที่มีต่อชุดเอกสารประกอบการสอน รายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายในธุรกิจค้าปลีก รหัสวิชา 202119003 หัวข้อการประเมิน 1. มีเนื้อหาสอดคล้องเหมาะสมกับหลักสูตรรายวิชา ค่าเฉลี่ย 4.24 คิดเป็นร้อยละ 84.80 ระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก 2. ความสอดคล้องเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ค่าเฉลี่ย 3.96 คิดเป็นร้อยละ 79.20 ระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก 3. ความเหมาะสมของเนื้อหา ค่าเฉลี่ย 4.55 คิดเป็นร้อยละ 91.00 ระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด 4. ความเหมาะสมของการใช้ภาษา ค่าเฉลี่ย 4.17 คิดเป็นร้อยละ 83.40 ระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก 5. ความเหมาะสมกับรูปแบบ ค่าเฉลี่ย 4.03 คิดเป็นร้อยละ 80.60 ระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยรวม ค่าเฉลี่ย 4.19 คิดเป็นร้อยละ 83.80 ระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก จากตารางที่ 3 สรุปได้ว่า ผลประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้ชุดเอกสารประกอบการสอน รายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายในธุรกิจค้าปลีก นักเรียนมีความพึงพอใจ มีค่าเฉลี่ยรวม 4.19 หรือคิดเป็นร้อยละ 83.80 มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก สรุปผล 1. ผลจากการวิเคราะห์ข้อมูลของผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 5 ท่าน ค่าดัชนีความสอดคล้องที่ได้ IOC เท่ากับ 0.82 สรุปได้ว่าเนื้อหามีความสอดคล้องเหมาะสม เนื่องจาก IOC ค่าดัชนีความสอดคล้องมากกว่า 0.5 ขึ้นไป สามารถนำไปใช้ได้ 2. ความก้าวหน้าหลังใช้เอกสารการสอน ค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 44.47 3. ความพึงพอใจมีค่าเฉลี่ยรวม 4.19 หรือคิดเป็นร้อยละ 83.80 มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ข้อเสนอแนะจากการทำวิจัย 1. การพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ใช้ชุดเอกสารประกอบการสอน รายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายในธุรกิจค้าปลีก รหัสวิชา 20219003 ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ต้องนำไปทดลองซ้ำเพื่อพัฒนาและปรับปรุงให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น 2. การพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ชุดเอกสารประกอบการสอนรายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายในธุรกิจค้าปลีกรหัสวิชา 202119003 ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เลือกทำเฉพาะหน่วย